การทาให้คนกลับมาคลั่งรักโดยที่คุณไม่ต้องงอจําไว้ครับว่าสมองมนุษย์มักหาเหตุผลเข้าข้างตนเองอยู่เสมอและมักหาเหตุผลสนับสนุนว่าสิ่งที่ตนเองได้คิดและตัดสินใจผิดพลาดไปเป็นสิ่งที่ถูกต้องในตัวของมันเองบ่อยครั้งที่คนเป็นหลวงมักจะจับได้ว่าแฟนมีมือที่3แต่สามีก็ยังยืนกรานว่าตนเองเนี่ยทำถูกต้องแล้วมองว่ามือที่3นั่นแหละเป็นคนผิดสิ่งนี้มันเกิดจากเอฟเฟกของสมองส,องสัเลึกลานค,ครับมันมี3มประโยค ในการพูดให้สมองรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วเนี่ยมันมีคุณค่าและไม่เสียเวลาชีวิตเช่นฉันตั้งเป้าหมายว่าอยากได้คู่ชีวิตที่มีไหวพริบที่ดีในการดําเนินชีวิตและแล้วฉันก็ได้พบออกับคุณฉันตั้งเป้าหมายอยากได้คู่ชีวิตที่มีความฉเฉลียวฉลาดและแล้วฉันก็ได้เจอ,อ,อกับคุณฉันตั้งเป้าหมายอยากมีคู่ชีวิตที่มีน้ําใจที่สุดและแล้วฉันก็ได้เจอกับคุณกระบวนาการทั้งหมดคือการ b u i l ีโก้ของคน mine. ให้คนรู้สึกว่าเขามีความสําคัญเรื่องนี้ครูสอนไว้ในคอร์สพลิก สถานะราคาเต็มเนี่ย8,900บาทครับคีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับ วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาคูความหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ4 0 0 0มื่นครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับ0ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับแฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมนพรคุณไม่เข้าใจจิ่วิยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนเนี่ยไปให้มือที่สหมดเลยครับ หเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจํานวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเองเพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจำได้ว่าแฟนมีมือที่สามันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยคบอยู่กับที่ทํางานเดียวกันของมันนูน่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0นบาทร,บราคาเต็มเนี่ย8,900บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับเพียง1,990บาทครับเฉพาะ5ท่านแรกที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า3 0 0พ 900บาทครับคือ1 1แอดจิตวิยาปันหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับโดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอกสเต็ปบายสเต็ว่าคุณควรทำอะไรบ้างและจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ิตวิยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับมูลค่า3,900บาทครับอันนี้ ฟรีครับและไม่พอครับคูคอมแถมอ e ีบุ๊ก1 0 0ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าจำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างคนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างมูลค่าอันนี้หนึ่ยเก้าบาทครับหเล่มครับโดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับเก้าบาทครับอันนี้ แถมฟรีแพ็กสนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ